สวัสดีครับ เดอะ เบิร์ด Channel ครับ
สวัสดีค่ะ มิ Channel ค่ะ
วันนี้ครับอยู่หน้างานบ้านเก่าใหม่ ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับ ไม่ใช่ครับรถตกลมหอม อยู่รถมาตะขึ้น อยู่กับทีมงาน แต่งตัวแล้วครับเร่งรีบจังหน่อยครับมื้อนี้ เก็บดังไปลุยไปแหละ เปิดงานแล้วครับ อุ้ย <laughs> ฉันมีนามว่าฮิโนกิ พระบิดา
ท่านสังทองนามวงศ์นะคะ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ของโรงเรียนบ้านเสาหลักนะคะ แล้วก็
นี่ครับทางเปิดงาน
ทุกท่าน โอ้ยร้อนแล้วด้วยมันเนี่ย นะคะขอแนะนำตัวเอง
กับสำนักงานรถแห่จำปาสิทธิ์มหาสารคาม
เริ่มการแสดงแล้วครับ
พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขและความบันเทิงแก่มิตรและแฟนเพลงในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตลำซิ่ง วันนี้ครับขอบคุณสำหรับเครื่องเสียงดีเวทีลอยคอนไวหล่อนะครับเด่นเทียนซาวมหาสารคาม เสียงประสานทางด้านดนตรีครับวันนี้ทีมงานป้าดอกการดนตรีกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่น ร่วมกับสนับสนุนโดยครับวรวุฒิดาวเทียม เดอะ เบิร์ด Channel สุดยอดระบบเครื่องเสียงครับวันนี้ครับเด่นเทียนซาวแอนด์ไลท์มหาสารคาม น้องแดนเซอร์สาวสวยครับวันนี้ทีมงานสี่สาวน้องไปครับอุ๋งอิงแดนมหาสารคาม ขอบคุณทางด้านเสียงร้องเสียงรำครับวันนี้นำทีมงานหนุ่มแมนธวัชชัยจำปาสิทธิ์ น้องกุ้งจิราพร น้องเบิร์ดณัฐพงษ์จำปาสิทธิ์ ร่วมกับครับ เจ้าของผลงานเพลงนะครับ
นักดนตรีหำเคียวครับ
สาวหางเครื่องมารายงาน
เคียวการ
ว่าเจ้านี้ บ่คืนบ้าน เสียงปรบมือครับต้อนรับกับหนุ่มแมนธวัชชัยจำปาสิทธิ์กันแล้วกันนะครับ
ตาเกียกงาตากาย แล้วหาย และเห็นลอยเหมือนเราว่าทั้งสี่นะ มาในไพร ไม่เห็นจะมีใครใหญ่นะมาติดต มต้อยเป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมนักมาคอยซัดให้เลื่อนลอย จากภารา มาเสีย นกสาลิกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟัง ว่าสาลิกานักเด็ดที่นอกวังอานามันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ที่พากร ก็นับมาว่าเย็นเย็นเย็นตะเล่นเย็นเย็น พระยา ลงในไรสี กษัตรา พอ
ได้ แต่ต้องยอมทำใจ เพื่อสุขสดใสชั่วกาลนาน น้องจ๋าอย่าช้ำอดีตอย่าเก็บมาคิดถือว่าเป็นฝัน คิดว่าพี่ตายไป คนละทำไม ไม่คู่ควรกัน ผมลิขิตกีดกันสร้างให้ตาวาไม่คู่ควรประโรน คนเสลายาอะไรน้ำพีคนเสลายาอะไรน้ำพีถือว่าในสานีมาบนปีบนลายน้องฮักอ้ายกับโหอยู่คือกันขอให้ความสมหวังหากันฉันนอนอย่าร้องไห้เลยคนดีแล้วจากคนดีเราพี่น้องกันอย่าให้เขารู้เท่าทันจะบอกเจ้ากันระยะ
บรรยากาศ เสร็จงานครับแต่รถยางหัว
รถตามเลยจังเขาต้องยกรถขึ้นมันบ่
มันยกขึ้นอีกเฮ็ดจังได๋ปะนี่
ยกล้อขึ้น แล้วก็
อันนี้ไหมเบิด
บ่ได้ยกบ่ยก
ไม่ยกได้พ่อ ยกเอาล้อนี่มันขึ้นเอาแนวห้องหวานยกไปเอาถือไป
ยกล้อขึ้น ได้ปะ
เอาแต่ว่าเอายกยกล้อขึ้นก่อน
มันสูงโพดเอาออกก่อน
มาตอน
เป็นหยัง กินฮอดบ้านดิ
บ่เอาบัดนี้เฮาไปประมาณตอนเฮาก็เติมลมซะก่อนเด้อ
อันนี้ก็ยังไปปลามันห้อยปลาบ่นี่
บรรยากาศครับ
ยังตัวนี้มัน
อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลา
ไม่ใช่อะไรเนี่ย อยากอะไร เอ้า เจ้ากับเปลี่ยนหน่อยเด้
แม่นจะฟังหันจำ
ข่อยก็เปลี่ยนอะไร
หมุนอันนั้นได้หมุนอันโตสวนกันไหม
มันตัวเทิงไหม
หมุนโตข้างตรงข้ามกันนะ
เออ
เคยเป็นตลอดรถไถดอกว่า หมุนตัวนั้นมันตรงข้ามกัน
เจ้าของเมื่อยบ่
มือ อย่าสีข่อยเด้อมื้อแลง
ข่อยบ่สีดอก
เห็นใจข่อยแหน่
ข่อยเคยเห็นเจ้าสีข่อยจักเทื่อบ่ข่อยถามแหน่มีแต่ข่อยสีเองตลอดเลย
ก็เจ้าสีนะเจ้าเริ่มก่อนเนาะข่อยบ่สีมันก็บ่แล้วตัว
เจ้าเคยเมื่อยบ่ข่อยถามแหน่
ก็บ่แม่นเด้มันสีกันน่ะ
ให้ตัดออกมานี่
หึ
<laughs> บอกว่าต้องตัดออกแล้วเป็นคอนเทนต์
เห็นบ่ไปไสมาไสนะมันสีกัน
เบิด
เหยียบไป
เอา
ข่อยบ่
แอดให้มันแอดกัน
อ๋อ
เออนั่นแหละ
โอ้ดากกันตำตัวนะเอ้าวันนี้เด้าดาก เออเหยียบตีน
ฮะเขาก็ได้10 500เขาก็บ่ได้ปะ
หันมาก็เหยียบแต่กูเนาะกูก็บ่ยับหนีจักเทื่อ
คนคุยไงอาจจะไม่เหยียบเลยเนาะ
เออเอาเรียบร้อยครับ หัวเรียบร้อย <laughs> แต่ละมือมีเสื้อร์ไผ่ตลอดเนอะ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
วันนี้มีเสื้อไฟตลอดครับ ว่าแม่นหรอก มือนั่นไปน้ำไม่เยอะรถน้ำหมอน้ำหัว มือนี่มาไม่เยอะ รถกระยางแตก
เป็นน้ำเมียเบอร์
โอ้ซื้อถอดเป็นน้ำไม่เบื่อผู้เดียว
เด้อก็มานั่งฟังอยู่เนาะย่างแต่ฟังนี่
เออ ยังไม่ต้องโทษดังเลยไม่เบื่อ
ค่ะล่าสุดนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
อะไรก็กูเนี่ยครับฝากติดตามครับฝาก subscribe ด้วยครับเด้อ
เอาเออยังไม่ได้กดบอกให้ฝากเลย ช่องอะไรนะ เบิร์ด Channel
แมน
นะคะ ฝากด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บุยบุย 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 บุย